สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในคืนวันศุกร์วันนี้นะฮะศุกร์ สิบสาม กันยายนนะครับปกติแล้ววันศุกร์ก็จะมีข่าวที่ค่อนข้างจะผ่อนคลายนะฮะข่าวเบาๆเยอะวันนี้ก็มี
ครับ
ครับ
นะวันนี้ก็มีแล้วก็วันนี้ก็มีข่าวเครียดๆข่าวหนักๆนะฮะแต่เริ่มด้วยข่าวที่ผ่อนคลายก่อนนะครับแล้วก็เป็นข่าวระดับโลกด้วยนะฮะรางวัลโนเบลเนี่ยเราคงจะรู้จักกันดีนะฮะรางวัล Nobel Prize นะฮะแล้วก็มีรางวัลเคียงคู่กันมาคือ Ig Nobel นะฮะ
ครับ
แล้วก็เขาจะแบ่งเป็นสาขาสาขานะครับรางวัล Ig Nobel เนี่ยประกาศโดยทางด้านของล่าสุดนี้เขาประกาศโดยที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะฮะที่สหรัฐนะครับแล้วก็มีชื่อประเทศไทยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับซึ่งจะเกี่ยวข้องด้านไหนยังไงนั้นเดี๋ยวก็ต้องให้ทั้งสองท่านนะฮะคุณธีระคุณบรรจง
ครับ
ช่วยกัน ถกด้วยนะครับผมประกาศด้านอื่นก่อนนะครับ คือรางวัลอิกโนเบลเนี่ยจะเป็นรางวัลที่แปลกๆนะฮะเขาบอกเป็นรางวัลที่คือประมาณว่าเป็นงานวิจัยที่ไม่น่าจะเป็นไปได้
ครับ อ่า
นะฮะอย่างเช่นสาขาจิตวิทยามอบให้กับการทดลองที่พบว่าคนที่คิดว่าตัวเองเมาจะคิดว่าตัวเองนั้นมีเสน่ห์ดึงดูดด้วยเสมอ
อืม
นี่นะฮะก็ค้นคว้าวิจัยโดย เรเรนเบรกนะฮะ แล้วก็มีโอ้โหคณะแพทย์เขาเยอะฮะไม่ใช่คณะแพทย์เป็นเป็นคนวิจัย
ครับ
อืม
จากฝรั่งเศสนะฮะ จากมหาวิทยาลัย โอไฮโอสเตทอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
แล้วก็สาขาร่วมระหว่างชีววิทยาและดาราศาสตร์มอบให้แก่ทีมวิจัยที่แสดงให้เห็นว่าด้วงขี้ควายหรือว่า แมงกุจิที่หลงทางนั้นสามารถหาทางกลับบ้านได้โดยใช้ทางช้างเผือกนำทางโอ้โหอันนี้ลึกซึ้ง ลึกซึ้งสุดๆนะฮะ
ทางช้างเผือกเลยเหรอ
ใช่ครับคือปกติแล้วแมงกุจิถ้ามันจะหลงทางก็ช่างมันเถอะ
อืม
มันรู้ได้ยังไงว่าหลงทางอ่ะ
เออ
แต่คนก็ยังอุตส่าห์ไปทำวิจัยนะว่าแมงกุจิก็เป็นอะไรที่มันหลงทางได้
อ่า
แล้วถ้าเกิดมันหลงทางมันกลับยังไงมันสังเกตทางช้างเผือกโอ้โห
ทางช้างเผือก
สาขาการแพทย์นะครับมอบให้กับการศึกษาประเมินผลกระทบจากการฟังโอเปร่าที่มีต่อผู้ป่วยที่ได้รับการปลูกถ่ายหัวใจในกรณีนี้ก็คือหนูฮะ ศึกษาผู้ป่วยคือหนูไม่ใช่คน
อืม
นะครับก็มีทีมวิจัยจาก จากญี่ปุ่นนะฮะจากจีนจากสหราชอาณาจักรนะครับ แล้วก็มีสาขาวิศวะนะครับ ผลงานระบบกลศาสตร์ไฟฟ้าสำหรับจับกุมสลัดเครื่องบินโดยการหยุดผู้ร้ายด้วยประตูดักจับและผนึกไว้ในหีบห่อจากนั้นก็จะปล่อยออกมาจากเครื่องบินพร้อมกับร่มชูชีพลงไปที่พื้นตำรวจจะรอจับอยู่นี่นะฮะอันนี้มอบให้กับทางด้านของกาสตาโนปิโซนะฮะ ชาวสหรัฐเสียชีวิตแล้วนะครับสาขาฟิสิกส์มอบให้แก่การค้นพบว่าบางคนมีความสามารถทางกายภาพที่วิ่งบนพื้นผิวของสระน้ำได้
อืม
อืม
คุณบรรจงคุณธีระก็อาจจะวิ่งบนสระน้ำได้ถ้าทั้งตัวคุณธีระและคุณบรรจงไปวิ่งบนสระน้ำที่ดวงจันทร์
โอ้ดูโอ้โหดวงจันทร์
เราจะได้จะได้ไปไหมเนี่ย
โอ้
แปลกๆนะฮะ
นะมีอะไรอีกฮะมีอะไรอีกฮะ
อย่างสาขาโบราณคดีเนี่ยผมโอ้โหคิดได้ไงเนี่ยคือเขาให้นักวิจัยเนี่ยนึ่งซากหนูผีแล้วก็กลืนซากโดยไม่ต้องเคี้ยวเสร็จแล้วเขาจะมาตรวจดูว่าตอนเวลาถ่ายซากออกมาเนี่ย กระดูกชิ้นไหนของซากหนูผีที่ถูกระบบย่อยอาหารของเราย่อยกระดูกชิ้นไหนที่ไม่โดนย่อย
จะไปทำทำไม
คือ เหมือนเหมือนตรวจซากอะ ซากโบราณคดี
เออ
เอออ๋อ
นี่สาขาโบราณคดีนะฮะ
เออใช่ใช่ใช่
ครับ
โอ้
มีอะไรอีกสาขาเคมีนะฮะเป็นการค้นพบกระบวนการทางชีวะนะครับที่เกิดจากหัวหอมที่ทำให้คนเราร้องไห้นั้นมันมีความซับซ้อนมากกว่าที่นักวิทยาศาสตร์เคยเข้าใจอันนี้ลึกซึ้งมาก
อืม
อืม
นะดูหัวหอมอย่างเดียวนะครับสาขาสันติภาพครับท่านผู้ชมฮะ
ครับ
มอบให้กับชาวเบลารุสและประธานาธิบดีของประเทศนี้นะฮะที่ทำเรื่องผิดกฎหมายให้เป็นที่ชื่นชมแก่สาธารณะและแก่ตำรวจของรัฐในเบลารุสที่จับกุมชายที่มีแขนข้างเดียวให้เป็นที่ชื่นชม เออก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เออนะฮะ
นะฮะ
แล้วก็ มีสาขาความน่าจะเป็น
ครับ
อืม
มอบให้กับนักวิจัยที่ค้นพบว่า เขาทำเรื่องวัวนะฮะ
อืม
ยิ่งถ้าวัว เอนตัวลงนอนไปนานเท่าไหร่ อีกไม่นานก็จะยืนขึ้น แต่พอวัวยืนขึ้นแล้ว ตอนนี้เดาไม่ออกแล้วว่าวัวจะล้มตัวนอนอีกเมื่อไหร่
อื
อืม
มดูดู
งงไหม ยิ่งวัวนอนนอนลงมานานเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นาน มันนอนมานานแล้วเดี๋ยวอีกไม่นานมันต้องยืน แต่พอมันยืนแล้วเนี่ย เดาไม่ออก เดาไม่ออกแล้วว่าเดี๋ยวมันจะนอนเมื่อไหร่
ความน่าจะเป็น
ศึกษาความน่าจะเป็น โอ้และ
แต่ว่าที่ที่ฮือฮามากเนี่ย
อ่าคือ
ของไทยเราได้รางวัลด้วยนะ
นี่ฮะทำไมฮะ
ของไทยเราเนี่ยนะได้รางวัลทางด้านเทคนิคการแพทย์นะฮะโอ้โหคือฟังดูแล้วแบบ การแพทย์
มีสาระอ่ะมีสาระกับสาขาอื่นอ่ะ
วิวัฒนาการมาก แต่พอลงรายละเอียดเนี่ยเขาบอกว่าเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมชั้นผิวหนังของอวัยวะเพศชายในประเทศไทย
เออ
ได้รับรางวัลเทคนิค การเหมือนกับการต่ออวัยวะเพศชาย
อ๋อโอ้โห
อ่า ต่ออวัยวะเพศชาย
อืม
ยกเว้นกรณีอวัยวะอวัยวะเพศถูกเป็ดกินต่อไม่ได้
เออ
เออถือถ้ามาเป็นชิ้นต่อได้
ต่อได้
ใช่ไหมฮะโอ้อันนี้อันนี้ดู มีความน่าจะเป็นสูงสุดนะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ดูมีเหตุมีผล
ดูมีเหตุมีผลแล้วก็ก็ต่อกันอยู่นี่ นะฮะต่อหนังกำพร้าเลยนะฮะ นี่นะครับเรื่องนี้นะครับได้รับการขยายความอ่อนต้องบอกก่อนนะครับว่า เอ่อเรื่องของการต่ออวัยวะเพศที่ได้รับรางวัลอิกโนเบลนั้นนะครับคนที่มีรายชื่อทีมไทยที่ได้รับรางวัลในสาขานี้ก็ได้แก่คุณเกษียณพังคานนท์นะครับคุณตู้ชัยวัฒนาคุณชุมพรพงษ์นุ่มกุลคุณอนันต์ตันมุขยกุลคุณปิยะสกลสกลสัตยาธรและก็คุณคริกโคมาราธานออกคุณเฮนรี่วายด้วยนะฮะโอ้หลายท่านเลยนะฮะ
อืม
นี่นะฮะ
เป็นหมอหมดเลย
เป็นหมอใช่ไหมฮะ
ครับครับ
นี่ครับ แล้วก็ได้รับการขยายเรื่องนี้เพิ่มเติมจากคุณหมอกัมปนาทพรยศไกลนะครับ เป็นหมอที่ใช้ชื่อในโลกอินเทอร์เน็ตว่าหมอสาริกาเริงร่านะฮะเป็นหมออยู่ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับ ก็พูดถึงเรื่องของการตัดจู
อืม
อันนี้ฟังไว้เลยนะฮะคุณธีระคุณบรรจงฮะต้องฟังไว้นะฮะท่านผู้ชมผู้ชายทุกท่านด้วยนะฮะ
ครับ
ครับ
โดยเฉพาะท่านที่ค่อนข้างจะแบบ แบบชอบชอบเที่ยวอ่ะ
ซุกซน
ทุกซุกซนหัวใจซุกซนนะฮะ คุณหมอกัมปนาทเนี่ยบอกว่า ปีหนึ่งเนี่ยมี เจ็ดสิบแปดสิบ รายนะฮะ
อื้อฮือ
ที่ถูกตัดเนี่ยเหรอ
ที่ถูกตัดนะแล้วมาหานะฮะ เจ็ดสิบแปดสิบ
อืม
รายนะครับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดมีรายหนึ่งแล้วลงหนังสือพิมพ์เนี่ยหรือว่าลงออกเป็นข่าวเนี่ย ก็จะมีตามมาติดๆเพราะมันจะเกิดพฤติกรรมเยี่ยงอย่างเฮ้ย
เหรอ โอ้โ
อืม
เฮ้ยแฟนฉันก็เจ้าชู้นี่หว่าเออเดี๋ยวตัดมันซะเลยเหมือนอย่างคนนี้
ฮ
โอ้เลยเยอะเลย
นี่นะฮะ ใช่ครับคุณหมอกัมปนาทบอกนะครับ ว่าการต่อจูนะฮะมันมีโอกาสที่จะสำเร็จเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสองส่วน
ครับ
ก็คือถ้าเกิดถูกตัดถูกเฉือนแบบเรียบแผลเรียบ
อืม
อืม
นะฮะ ต่อง่ายกว่าถูกตัดแบบแผลเนี่ยมันมันหยาบ
เออ
ครับ
ไม่เรียบ
ครับ
นะอันนี้นะฮะ แล้วก็ นานใช่ไหมฮะ ถ้าถ้าทิ้งไว้นาน ก็โอกาสจะต่อกลับมาเนี่ยยิ่งยาก
ยิ่งยาก
อืม
เออเพราะเซลล์มันจะค่อยๆตายไปค่อยๆตายไปนะฮะ
เออ
อันนี้ก็แน่นอนว่าถ้าเกิดถ้าเกิดต้องหาชิ้นส่วนมาเจอ
อืม
ถ้าเกิดไปไปให้เป็ดกินไปทิ้งลงโถส้วม ก็จบกัน
ก็ไม่ได้อ๋อ
ก็หามาไม่ได้นะฮะ
เออเออเออ
ฉะนั้นนะฮะฟังไว้เลยนะฮะถ้าจะต้องถูกตัดเนี่ยเอาให้แผลเรียบมากที่สุด ให้แผลเรียบมากที่สุดนะฮะ
ครับ
แล้วก็ให้มาไวที่สุด
อืม
ให้มาไวที่สุดที่เขาบอกไงรีบแช่ถุงน้ำแข็งเลย
คือเราจะไปรู้เหรอว่าคนตัดไม่ตัดเนี่ยเขาจะตัดให้เราเรียบไม่เรียบ เพราะเราไม่ได้ตัดเอง
ฮะ ก็ไม่รู้อ่ะ
แต่ต้องมาเร็ว
ก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่คุณหมอคุณหมอบอกว่าเนี่ยหลังๆเนี่ยคนตัดเนี่ยเขารู้ว่าวิทยาการทางการแพทย์เนี่ยสามารถต่อกลับคืนได้
แต่อย่าง
เขาเลย
เขาก็เลยมีวิธีการ
อืม
ทำแบบให้ตัดแล้วก็ ทำให้ต่อไม่ได้อะ
อันนี้อาจจะเป็นบางรายบางรายที่โมโหมาก
นั่นคุณหมอบอก คุณหมอบอกอย่างบางคนเนี่ยนะฮะตัดเสร็จเนี่ยเอาไปผูกกับลูกโป่งอะ
โอ้โห
ให้ลอยไปเลย
ลอยไปเลย
แล้วมันจะลอยไปไหนเนี่ย
เออไม่เป็นไร
แหม
มี
ลอยไปเราก็ต้องวิ่งตามอ่ะ ใช่ไหมมันต้องมีวันตก ใช่ไหม
มัน มันจะตามไปไหน
ไม่แต่ผมเชื่อว่า
ครับ
บางคนเนี่ยตัดด้วยอารมณ์
เออ
นะตัดด้วยอารมณ์ไม่ถึงขนาดทำลายนะครับไม่ถึงขนาดทำลายแล้วก็คุณหมอกำมนาถท่านมีรายละเอียดเยอะมากนะฮะท่านบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะส่วนส่วนใหญ่เนี่ยที่พา
อืมอืม อืม
ผู้ที่ถูกตัดมาเนี่ยมักจะเป็นภรรยาหลวง
อืม
และคนตัดมักจะเป็นภรรยาน้อยเออ
ครับ
ผมยังคิดว่าตอนแรกนึกว่าจะเป็นเมียหลวงนะ
ภรรยาหลวงตัด
เออ
อืม
อ๋อส่วนมากเป็นเมียน้อยตัด
เมียน้อยตัด
แล้วเมียหลวงพาไปส่งโรงพยาบาล
เออเห็นไหมฮะ
อ๋อ
นี่แหละฮะเมียหลวงใจประเสริฐไหมฮะ
เออ เออเออเออ
ครับ
นี่ฮะ
เขาก็ยังห่วงเรา
เขายังห่วงเรา
อืม
แล้วก็หลังจากต่อได้แล้วเนี่ยส่วนมากจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมมีความรู้สึกและแข็งตัวได้เหมือนเดิมนะฮะแต่สิ่งเดียวที่จะไม่เหมือนเดิมก็คือว่าความเจ้าชู้ของคนถูกตัดเนี่ยจะหายไป
อืม
คุณหมอบอกว่าหายไปเยอะ
หายไปเยอะ
หายไปเยอะอย่างเห็นได้ชัดนะฮะแล้วก็มีเรื่องของการทำอวัยวะเพศเทียมด้วยนะครับคือการ
ครับ
อืม
เอากล้ามเนื้อที่อื่นมาทำนะฮะ อย่างเช่นทำเพื่อให้คนไข้ยืนฉี่ได้ใส่กางเกงว่ายน้ำได้แข็งตัวได้นะฮะ
อืม
โดยใช้กลไกอะไรทำขึ้นมานะครับทำกิจกรรมทางเพศได้ด้วยนะฮะ
แต่
ไม่มีความรู้สึก
อ้าว
อ๋อ
เพราะว่าจะสร้างเนื้อเยื่อเอาส่วนไหนมายังไงก็ตามแต่แต่มันไม่สามารถที่จะสร้างเส้นประสาทมาทดแทนได้
เออก็ประมาณว่าของสร้างสิ่งเทียมขึ้นมาได้
อ๋อ
ใช่
อืม
แต่เส้นประสาทรับรู้ความรู้สึกเนี่ยมันสร้างกันไม่ได้
มันสร้างไม่ได้
อืม
โอ้โห
คือกรณีนี้เนี่ยต้องหาไม่เจอถึงทำเทียมขึ้นมาใช่ไหม
ใช่หรือไม่งั้นก็อาจจะแบบ
อืมอืม
เละแล้ว
อาอาจจะแบบบางส่วนเจอบางส่วน
อืม
นะฮะ นี่ฮะ ฉะนั้นถ้าจวนตัวจะถูกตัดจริงๆก็อย่าขัดขืนไม่งั้นเดี๋ยวแผลมันจะ มันจะไม่เรียบ
ผมว่าอย่าไปตัดเลย
นะ
อืม
แล้ว
ถ้าจวนตัวไง
สามีภรรยามีอะไรค่อยพูดค่อยจาทุกอย่างมันตกลงกันได้ด้วยเหตุผล
ใช่ ครับ
อย่าทำแบบนี้
ฟังดูแบบเนี่ยฟังดูมันจวนตัว เหงื่อแตกเวลาพูดเหงื่อแตก
คุยก่อนคุยกันก่อน
เออ เออ เอาละฮะเอาเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ครับ